วันนี้พามาเที่ยวร้านกาแฟเปิดใหม่นะคะ โซนนครปฐมนะคะ ราชภัฏนครปฐม เป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งด้วยเครื่องบินนะคะ มีเครื่องบินหลายลำเลยนะคะ หนึ่งลำ สองลำ และสามลำใหญ่ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในตัวคาเฟ่นะคะ ไนแองการ่านะคะ ชื่อร้าน
อ่าพี่จะสั่งแค่น้ำอะค่ะไม่ต้องใช้โต๊ะ
อุดหนุนชาเขียวปั่นไปแก้วหนึ่งนะคะ ราคา เก้าสิบ บาทค่ะ บรรยากาศด้านนอกนะคะ มีที่นั่งเยอะนะคะ ร้านนี้ เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่นะคะ เป็นร้านที่เปิดใหม่เลยนะคะ ถามพนักงานดูเนี่ยเขาเพิ่งเปิดเมื่อเดือนสิงหาคมนี้เองนะคะ วันที่สอง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ในส่วนที่เป็นด้านบนของเครื่องบินเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้เข้านะคะแต่คาดว่าน่าจะ น่าจะประมาณวันที่ห้าน่าจะเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ ก็สามารถขึ้นไปนั่งบนเครื่องบินได้เลยนะคะ แต่วันนี้มาเนี่ยยังขึ้นตรงข้างบนไม่ได้นะคะ เขากำลังจัดโซฟาจัดที่นั่งอยู่นะคะตัวร้านกว้างนะคะ ร้านตั้งอยู่ในตลาดนัดเครื่องบินนะคะ ขับเข้ามาที่ตลาดนัดเครื่องบินนะ แล้วตรงเข้ามาเลยนะคะ จะเห็นเครื่องบินลำใหญ่ๆอยู่ แล้วก็ที่จอดรถเยอะนะคะที่นั่งรับลมเย็นๆนะคะ ตอนนี้นั่งไม่ได้นะคะ แดดร้อนมาก ก็ถือว่าเป็นร้านที่มีที่ถ่ายรูปเยอะนะคะ ใครที่ชื่นชอบเที่ยวแนวร้านกาแฟ แนวเครื่องบินของสะสมนะคะ ก็ลองแวะมาดูนะคะ ไนแองการ่านะคะ เป็น เป็นร้านที่เปิดใหม่นะคะ อยู่ใกล้ๆกับราชภัฏนครปฐมนะคะ มุมนี้ก็สวยนะคะ โซนคาเฟ่ เป็นเครื่องบินลำใหญ่นะคะ เดินย้อนกลับมาโซนด้านหน้าคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่งตรงใต้ปีกเครื่องบินนะคะ ข้างในมีแอร์นะคะ แดดนะคะ ถ้าไม่มีแดดนี้ตรงนี้ก็ไม่น่าจะว่างแล้วนะคะ น่าจะมีคนจองรับประทานอาหารได้นะคะ ก่อนกลับไปแวะชมห้องน้ำเขาหน่อยนะคะ โอเคนะคะ ไนแองการ่าคาเฟ่นะคะ อยู่หลังราชภัฏนครปฐมนะคะ เส้นกำแพงแสน ใครที่ชื่นชอบร้านกาแฟบรรยากาศแบบนี้ก็ลองแวะมาดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ